ตอนนี้วิวเจ้าพระยานะคะ บนเรือ Riverfront เอเชียธีคนะคะ วิวสวยมาก วิวกลางคืนนะคะ ถ่ายด้วย เอ ยี่สิบสอง Ultra ห้าจี ฝนตกนะคะพื้นจะแฉะหน่อย มีเรือผ่านด้วย วิวสวยมาก ถ่ายจากบนเรือนะคะ วิวกลางคืนนะคะ ถ่ายจากบนเรือนะคะ ล่องเจ้าพระยามาจากเอเชียธีคริเวอร์ฟรอนต์ ตอนนี้วิวสวยมากค่ะ เจ้าพระยาวิวสวยมาก อันนี้ซูมนะคะ โหมดซูมนะคะ โหมดซูม ฝั่งนู้นเป็น The Wave นะคะ ฝั่งนู้นเป็นพระรามสามอาคาร ดูป้ายของธนาคารกสิกรนะคะ เห็นไหม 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 ตึกสำนักงานใหญ่ธนาคารกสิกรนะคะ
ตรงไหนวะไม่มีมุมสวยเลย
วิวสวยมาก เมื่อกี้ฝนตกนะคะ วิวสวยเลย สวยสวย สวยมาก สวยมาก สวยเลย ล่องเจ้าพระยาวันนี้ดินเนอร์นะคะ กับเพื่อนๆนิดหน่อย วิวสวยมาก ท้องฟ้าสวย ฝนตกพื้นแฉะหน่อยนะครับ เดินไปริมไม่ได้จริงๆ ตอนนี้อยู่ตรง center ของเรือนะคะ ชั้นสามของเรือ วันนี้มาดินเนอร์กับ เพื่อนๆนะคะ วิวสวยมาก วิวเจ้าพระยาหลังฝนตก ขณะนี้เวลา สามทุ่มครึ่งนะคะ วิวสวย อากาศดีมาก ใครมีโอกาสมานะคะ อ่า ดินเนอร์ บนเรือค่ะ ที่ เอเชียธีค ริเวอร์ฟรอนต์นะคะ ยังไง ค่าหัวมันจะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็ลองดูอีกทีแล้วกันเนาะ เช็คได้เลยค่ะ หน้าเว็บไซต์ของ เอเชียธีค ริเวอร์ฟรอนต์นะคะ อันนี้จะเป็น อุ๊ย คอนโดสวยมาก สวยมาก